บันทึกลูกทุ่ง บันทึกเพื่อเกียรติยศของคนลูกทุ่ง วันนี้บันทึกนักร้องลูกทุ่งหวานใจคนใหม่ ศรชัยเมฆวิเชียร เมฆวิเชียรหรือหวานใจตลอดกาล นักร้องลูกทุ่งชายเสียงดีหน้าตาดี อดีตดาวดังจากเมืองย่าโมโคราช เจ้าของผลงานเพลง จูบไม่หวาน อ้อนจันทร์พายงัด ทหารเกณฑ์ผลัดสอง บัวหลวงบึงพาราน และรอทั้งปี ชื่อจริงว่ายง ปราบชัยโจร เกิดเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ที่บ้านข้ามตำบลศรีสุขอำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา ปัจจุบันอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี ครอบครัวมีอาชีพทำนา เป็นลูกชายคนโต มีพี่น้องอีกสี่คน ช่วงนั้นเขาอายุ สิบห้า ปี เกิดวิบากกรรมกับครอบครัว เมื่อมีโจรมาปล้นวัวควาย พ่อถูกฆ่าเสียชีวิต เมื่อหมดพ่อไป ครอบครัวก็อ้างว้าง ทำให้ศรชัยเมฆวิเชียรต้องมาเป็นเสาหลักช่วยเหลือครอบครัวในการทำนาและดูแลน้องๆ การเข้าสู่ถนนนักเพลง เขาเลือกถนนสายลูกทุ่ง และเริ่มสนใจร้องเพลงอย่างจริงจัง พร้อมกับเข้าประกวดครั้งแรก คว้ารางวัลที่สองมาครอง ด้วยการนำบทเพลงรักเธอเท่าฟ้า ของนักร้องขวัญใจคนเดิมสายันสัญญาไปร้องประกวด ด้วยความชอบและรักในบทเพลงลูกทุ่ง เขาเข้าประกวดเป็นครั้งที่สอง ได้รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง โดยใช้บทเพลงเสียงขลุ่ยเรียกนางของศรคีรีศรีประจวบเป็นต้นแบบ การประกวดร้องเพลงของศรชัยเมฆวิเชียรยังไม่หยุดเพียงเท่านั้น ต่อมาได้ไปชนะเลิศระดับภาคด้วยผลงานเพลงจำปาลืมต้นของนักร้องขวัญใจคนเดิมสายันสัญญา และครั้งหนึ่งได้ไปออกรายการโทรทัศน์ช่องห้าจังหวัดขอนแก่น โดยนำผลงานเพลงของศรคีรีศรีประจวบไปร้องในรายการ จนเป็นที่รู้จักของบรรดาแฟนเพลงแฟนลูกทุ่งทั่วภาคอีสาน เมื่อเส้นทางการเป็นนักร้องลูกทุ่งสุกงอมเต็มที่ ได้เดินทางเข้ากรุงเทพ โดยมีอาจารย์พรศักดิ์จันทร์ศรีสุข ผู้มีศักดิ์เป็นลูกป้า เป็นคนแรกที่เป็นผู้ชักนำผลักดันให้ศรชัยเมฆวิเชียรเข้ามาเป็นนักร้อง อาจารย์พรศักดิ์จันทร์ศรีสุขได้รู้จักกับสุเทพวงศ์กำแหง นักร้องลูกกรุงชื่อดัง จึงออกปากฝากให้สุเทพวงศ์กำแหง ดูช่องทางการเป็นนักร้องลูกทุ่งให้ด้วย แต่ด้วยสุเทพวงศ์กำแหง ซึ่งอยู่ในวงการเพลงลูกกรุง ไม่กว้างขวางทางด้านเพลงลูกทุ่ง จึงไม่สามารถช่วยอะไรได้มาก เมื่อรักเส้นทางนี้ให้เพิ่มวิชาชีพ โดยการไปเรียนร้องเพลงกับปวรานนท์ จะได้รู้เรื่องการออกเสียงโน้ตดนตรี การไปเรียนนั้นต้องเสียค่าสมัครเรียนอาทิตย์ละหนึ่งร้อยบาท ศรชัยเมฆวิเชียรไม่มีเงินจึงพลาดโอกาสและไม่ได้เข้าไปเรียน จากนั้นก็ออกหางานทำได้ทำงานที่อู่ซ่อมรถแห่งหนึ่ง ด้วยมนต์เสน่ห์ของเพลงลูกทุ่งยังกรุ่นอยู่ในหัวใจ ต่อมาศรชัยเมฆวิเชียรได้ไปประกวดร้องเพลงลูกทุ่งอีกครั้งที่เสียงสามยอดแถวลาดพร้าวครั้งนี้เขาคว้าอันดับที่สองมาครองเพราะร้องคร่อมจังหวะไปหน่อย ถือว่าเป็นจุดอ่อนในการตัดสินในวันนั้น แต่ในการประกวดครั้งนี้มีฉลองการะเกดแดนสนธยาที่ทำวงดนตรีพัทยานายกเป็นกรรมการตัดสินอยู่ด้วยเขาเอ่ยปากชวนให้มาร้องเพลงที่วงพร้อมกับตั้งชื่อให้ใหม่ว่า สัญญาราตรี แต่ให้รอไปก่อนเดี๋ยวจะเรียกตัวซึ่งช่วงนี้เขาก็ยังทำงานในอู่ซ่อมรถอีกต่อไป ระหว่างที่รอคอยว่าเมื่อไรเขาจะเรียกตัวสักทีทำให้ศรชัยเมฆวิเชียร ไปเจอกับครูฉลองผู้สว่างครูเพลงชื่อดังแห่งยุคโดยบังเอิญ เรียกได้ว่าบุญพาวาสนาส่งให้มาพบกัน ด้วยว่ารถของครูฉลองบังเอิญมาเสียแถวนั้นพอดี ในวันที่ครูจะเดินทางไปแสดงดนตรีที่ต่างจังหวัด ความโชคดีอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ เพื่อนรุ่นพี่ที่แผนกช่างเครื่องยนต์ของอู่มองเห็นข้างรถเขียนว่าวงดนตรีฉลองผู้สว่าง ก็เลยมาตามบอกว่านั่นไงรถวงดนตรีเดี๋ยวจะพาไปฝาก เป็นจริงดังว่าศรชัยเมฆวิเชียรดีใจเป็นที่สุดแต่ครูก็ไม่รับโดยบอกกับศรชัยเมฆวิเชียรว่า มีงานทำอย่างนี้ดีแล้วหนูเอ้ยไม่ต้องเสี่ยง ศรชัยเมฆวิเชียรได้ฟังแล้วก็แอบเสียใจอยู่นิดๆความฝันการเป็นนักร้องลูกทุ่งของตัวเองยังไม่ประสบความสำเร็จยกมือไหว้แล้วเดินจากมา อีกสามวันต่อมาครูฉลองผู้สว่าง มารับรถที่อู่ที่ทำการซ่อมไว้ตั้งแต่ครั้งนั้น ก็เพื่อนคนเดิมอีกนั่นแหละที่พาศรชัยเมฆวิเชียรเข้าไปฝากอีกครั้ง ครูครับรับมันหน่อยมันเสียงดีนะ ยังไงดีครูฉลองผู้สว่างยืนนิ่งอยู่สักครู่ ครุ่นคิดทำไงต่อ พอเงยหน้าขึ้นมามองไปที่ศรชัยเมฆวิเชียรเอางี้หนู คราวนี้ครูฉลองผู้สว่างลองให้ร้องเพลงให้ฟัง มาไหนจะไปอยู่วงดนตรีแล้วร้องเพลงอะไรได้บ้างร้องให้ฟังหน่อยศรชัยเมฆวิเชียรออกอาการดีใจ พร้อมกับร้องเพลงคิดถึงพี่ไหมของศรคีรีศรีประจวบให้ฟัง หลังจากร้องจบครูก็ยังไม่รับอยู่ดี ชีวิตของคนเราบุญภาวาสนาส่งอะไรก็เป็นไปได้ แต่ภรรยาของครูที่ตามมาด้วย เกิดชอบใจในน้ำเสียงบอกว่าครูช่วยรับเขาไว้หน่อยฉันชอบน้ำเสียงของเด็กคนนี้ ภรรยาของครูฉลองบอกอย่างนี้แล้วมีหรือครูฉลองผู้สว่างจะปล่อยไป จากนั้นศรชัยเมฆวิเชียรก็ได้มาอยู่กับครูฉลองผู้สว่าง เมื่อร้องเพลงให้ฟังแล้วมาอยู่กับวงจึงมีการแก้ไขการร้องเพลงที่ค่อมจังหวะให้ขัดเกลาฝึกร้องจนทำได้เป็นผลสำเร็จ ครูก็แต่งเพลงให้เขาร้อง โดยครูฉลองผู้สว่างถนัดในแนวเพลงที่ต่อว่าผู้หญิงแต่เห็นว่าศรชัยเมฆวิเชียรมีหน้าตาที่หล่อเหลาเอาการไม่เหมาะกับการต่อว่าผู้หญิงก็เลยหาแนวเพลงหวานมาให้ร้อง ไปได้เพลงจูบไม่หวานแต่เดิมทีนั้นจะแต่งให้กับชินกรไกรลาศเป็นผู้ร้อง แต่ครูก็ได้ดึงออกมาเพื่อมอบให้กับศรชัยเมฆวิเชียรเป็นผู้ขับร้องไว้ ถือได้ว่าศรชัยเมฆวิเชียรเป็นศิษย์เอกอีกคนหนึ่งของครูฉลองผู้สว่าง มาถึงชื่อนักร้องศรชัยเมฆวิเชียรใครเป็นผู้ตั้งให้ ชื่อนักร้องนี้ครูฉลองผู้สว่างเป็นคนตั้งให้ โดยใช้ชื่อศรชัยมาจากเงาเสียงของศรคีรีศรีประจวบส่วนนามสกุลเมฆวิเชียร เรียนแบบมาจากชื่อดารายอดชายเมฆสุวรรณพระเอกดังแห่งยุคในสมัยนั้น เพราะครูฉลองมองว่าใบหน้าละไม้คล้ายคลึงกับยอดชายเมฆสุวรรณ คำว่าเมฆสุวรรณแปลว่าทองส่วนคำว่าเมฆวิเชียรแปลว่าเมฆเพชร เมื่อนำมารวมกันแล้วจึงเป็นชื่อศรชัยเมฆวิเชียร ส่วนฉายานักร้องลูกทุ่งป๋าสมชายทองขาวเป็นผู้ตั้งให้ว่าหวานใจคนใหม่ศรชัยเมฆวิเชียร พอมาอยู่ในวงใหม่ๆก็ใช้หวานใจคนใหม่ ต่อไปก็อยู่นานๆเข้าก็เลยมาเป็นหวานใจตลอดกาลผลงานศรชัยเมฆวิเชียร ผลงานเพลงที่สร้างชื่อเสียงให้กับศรชัยเมฆวิเชียรมากที่สุดอีกเพลงหนึ่งก็คืออ้อนจันทร์ ครูฉลองผู้สว่างคนแต่งเพลงนี้บอกว่า ตอนนั้นกำลังตันพล็อตเรื่องของการแต่งเพลงอยู่พอดี เห็นลูกชายที่กำลังเรียนอยู่ชั้นประถมกลับมาจากโรงเรียนแล้วท่องบทอาขยานในหนังสือว่า จันเอ๋ยจันเจ้าขอข้าวขอแกง ขอแหวนทองแดงผูกมือน้องข้า ขอช้างขอม้าให้น้องข้าขี่ ขอเก้าอี้ให้น้องข้านั่ง ขอเตียงตั้งให้น้องข้านอน ขอละครให้น้องข้าดู ขอยายชูเลี้ยงน้องข้าเถิด ขอยายเกิดเลี้ยงตัวข้าที เมื่อได้ฟังลูกท่องบทอาขยานแล้วความคิดบรรเจิด เลยเอามาเป็นพล็อตเรื่องเขียนเพลงอ้อนจันทันที นอกจากนั้นก็ยังมีเพลงเด่นเพลงดังตามมาอีกหลายเพลงเช่นว่าพายงัด ลำดวนลืมดง หารเกณฑ์ผลัดสอง แต่งโดยครูสุรินทร์ภาคสิริ เสียงซอสั่งสาว บัวหลวงบึงพราน แต่งโดยครูดอยอินทนนท์ รอทั้งปี แต่งโดยชวนชัยฉิมพะวงศ์ คนใกล้ใจช้ำ แฟนผู้จัดการ กินยาลาตาย และอีกหลายผลงานเพลง ยังคงมีอัลบั้มเพลงกับสังกัดค่ายอโซนาโปรโมชั่น อยู่ในชุดบ้านอยู่ซอยไหนและรีดรัก ศรชัยเมฆวิเชียร เขาเป็นหัวหน้าวงดนตรีลูกทุ่งศรชัยเมฆวิเชียรเต็มตัว หลังจากออกผลงานเพลงจูบไม่หวาน โดยช่วงแรก ครูฉลองผู้สว่างทำวงให้ ต่อมามอบให้ซอน้อยแม่น้อยศรีอังกินัน เป็นผู้ลงทุนสร้างและทำวงดนตรีให้ทั้งหมด เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ หลังจากเสียงมีปัญหา ก็ไปทำการรักษาผ่าตัดเส้นเสียงอยู่ถึง สองสาม ครั้ง จึงมาขอพักวงดนตรีไป หลังจากนั้นเขาก็เจอมรสุมชีวิต ป่วยด้วยโรคภัยหลายอย่าง เช่นว่าโรคกระเพาะ ลำไส้แปรปรวนตลอดชีวิต จนถึงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า สองพันห้าร้อยสี่สิบ เขาไปตรวจพบไวรัส บี กับ ซี มีเชื้อมะเร็ง หลังจากนั้นก็เป็นไตรั่วอีก อันเนื่องมาจากสาเหตุกินยาต้มมากเกินไป ทุกวันนี้ก็รักษาตัว ดูแลเรื่องอาหารการกิน มีนั่งสมาธิทำใจให้สบาย อาการก็ดีขึ้นตามลำดับ ส่วนการร้องเพลงก็ยังคงรับงานร้องเพลงได้ตามปกติ เอาที่สะดวกของตัวเองและคนว่าจ้าง ด้านชีวิตรักครอบครัว แต่งงานแล้ว มีลูกสองคน ศรชัยเมฆวิเชียรได้รับรางวัลเกียรติคุณ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบ ได้รับรางวัล สสส เพลงอ้อนจันทร์ จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ได้รับรางวัลกึ่งศตวรรษลูกทุ่ง เพลงลูกทุ่งไทย ด้วยผลงานเพลงอ้อนจันทร์ จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มาถึงปีพ.ศ. สองพันห้ ห้าร้อยสามสิบสี่ ได้รับรางวัลกึ่งศตวรรษลูกทุ่ง เพลงลูกทุ่งไทย เพลงเสียงซอสั่งสาว จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นี่คือที่สุดของรางวัลเกียรติยศคนลูกทุ่ง ในนามนักร้องลูกทุ่งขวัญใจคนใหม่ ศรชัยเมฆวิเชียร บันทึกลูกทุ่ง ขอบันทึกไว้เป็นเกียรติยศของคนลูกทุ่งสืบไป ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแอดมิน จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ครั้งต่อไป เป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์ได้ตามโอกาส ไว้เจอกันใหม่ครั้งต่อไป วันนี้จากลาโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ